Put your fucking hands up! Put your fucking hands up!
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ PGS เป็นเกมโชว์แล้ววันนี้เราจะเกม Minecraft Server MC Skyrim โอเค นี่คือผู้ช่วยของผม ยังไงคุณเอิร์ธครับ
ครับ
โอเคครับตอนนี้เขาก็กำลังศึกษาเรื่อง World Edit อยู่นะครับ ไอ้เหี้ยไม่กระตุกว่ะ Normal เนี่ยหรอแล้วก็กำลังศึกษาเรื่อง World Edit นะครับ ก็คือ
เย้รู้แล้ว
มึงลบเลยมึงลบเลย ก็คือตอนแรกเนี่ยยืนอยู่เฉยๆมันแม่งสร้างโดมขึ้นมาครับ ผมก็มานี่ติดกันอยู่เลยครับ โอเคครับ ส่วนอันนี้ก็สร้างไว้ ก็ยังจะไม่รู้ครับว่าสร้างอะไรยังไง
ง่ายง่ายได้แล้วเว้ย
มึงลบไปยังอ่ะ
แต่แม่งลบยาก
อ่ะทำไมลบไปหน่อยเดี๋ยววะ หรือว่าตรงนี้
มึงดูดิ อย่างเงี้ยเป็นทางเดินได้
มึงลบเลยมึงลบเลยไอ้สัส ที่กูดูเขาใช้ดาบลบไม่ใช่เหรอวะ ดาบลบเป็นหลุมเป็นบ่อ
ไม่ได้มันทำไม่ได้
จ้างแม่งไว้สปาว่ะไปแนะนำด้วย ครบ10 นาทีแม่งขี้เกียจ โอเคครับ นี่ก็คือภายในเซิร์ฟ MC Skyrim นะครับ โอเคก็ กรุณาเข้ามาแล้วอย่าทุบอะไรอย่างนี้ครับ ก็คือเพื่อนผมเข้ามาแล้วมันกดอะไรไม่ได้เลย โอเค ผมก็เลย จัดแต่งอะไร ตรงนี้เป็นจุด AFK นี่ครับAFK ครับ คนอื่นเขาแบบ AFK แบบน้ำวนนะครับ ของเรานี่ไม่ธรรมดา AFK แบบโถส้วมนะครับ เดินเข้าไปครับ นี่ครับ แล้วอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ คุณก็สามารถขี้อย่างสบายใจ แล้วคุณก็วิธีออกก็เดินนี้คุณก็ไม่ต้องเช็ดตูดอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็ไปต่อเลยนะครับ โอเค โอเค
เฮ้ยกูรู้แล้วลบง่าย
มันก็ลบไปสิ โอเค ตรงนี้ครับ ก็ มันมีสายเลือก skill เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น shop V zone ตรงนี้ก็เป็นจุดหลอกควายครับ นี่ครับ ดูครับ จุดหลอกควาย นี่ครับ ยาหายตัว ยา night vision ส่วนไอที่อยู่ใน dropper กับอะไรเครื่องจ่ายนั่นกับดักนั้นนะครับ ก็ ใครไม่รู้ ก็ใครดูคลิปกูนะครับ ก็คนไม่รู้นี่ควายไปนะครับ นี่คนมันก็กดไม่ได้ ก็เอาบอก
เฮ้ยสองหมดแล้วเว้ย
หมดเลยลบไหมครับ ลบไม่หมดนะเว้ย ลบเซิร์ฟกูนี่ก็เอาไว้ kill monster หาเงินครับ
ชอบลบเซิร์ฟ
เซิร์ฟนี้หาเงินง่ายๆครับนี่ก็ใส่ skill ครับ ไปเลย เซิร์ฟแม่ง lag ว่ะ
เฮ้ยสัตว์
มาแล้วโอเค นี่ครับก็คือสายเวทนี่อ่ะ โอเค กระตุกสายเวทนะครับก็คือสายเวทเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มability ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ตอนคืนมันจะแก้ไขครับเนื่องจากผมให้เพื่อนผมทดลองเนี่ยมันตี MNC ตี MNC เลือด20นะครับตี20ทีก็จะตาย ดาบมาสายดาบคมก็คือ ตี4สายแท้งก็ตี4อันนี้ธนู2หรือ3วะ ธนูอ่ะ
สอง
2หรือ3ไม่รู้ครับส่วนเคี้ยวนี่กี่ทีวะ
สองที่ แล้ว อะไร
20ใช่ไหม
ก็20เหมือนกัน
ไปปวกทุบไป มาทุบปวกเยอะ โอเคครับ ส่วนเรื่อง ระบบภายในเซิร์ฟนี่ผมได้ลง plugin ชนิดหนึ่งครับที่เมื่อกี้ก็เล่นกันมันมากครับ plugin นั้นชื่อว่าอะไรครับคุณเอ๋ครับพูดดังๆเลยครับ
โลด้า
ดังๆครับ
บัตรโลด้าครับ
เคฟพอดูด้าเป็นไงมาเป็นเงียบกด enter ผม copy มาแล้วก็กด Ctrl V แล้วก็ enter นี่ครับบินไปเลยแล้วผมก็ โอเคครับแล้วก็ นี่ครับนี่ก็คือ คุกครับคุกเกย์ครับเห็นไหมครับคุกเกย์
ไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้ย
มาขี้ดิเฮ้ยมาขี้ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง โอเคครับนี่
สัตว์ลบยากชัดเจน
ก็คือรูปปั้นถามว่า VSO นี่เป็นคนสร้างเซิร์ฟนี้ใช่ไหมก็ไม่ใช่ครับ ก็
มันเกรียนไปงั้นแหละครับ
<laughs> เกรียนพ้องนี่กูไม่มีเหี้ยสร้างกูเลยสร้างอันนี้ พอดีว่าตอนนั้นก็กำลังสร้างบันไดแล้วก็ดู VSO พอดีเห็นมันแบบป้าย VSO สวยดีก็สร้างถามว่าลงมาตรงนี้ครับก็คืออะไรวะมันก็จะเป็นป้ายนะครับ
หลา
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินครับ ก็ใครจะมาทุบก็ทุบไปครับเอาฟรีได้นะครับ ก็คนที่มาต้องมาให้ไวๆนะครับ เพราะว่าโอเค นี่ครับมันกระตุกกันตรงนี้แน่เลย
เฮ้ยเสร็จแล้ว
ลบเสร็จยังอ่ะ โอเคครับถ้าคุณจะมาตรงนี้ก็ทุบไปได้ถ้าคุณจะมาหาเนื้อหมูครับก็เพียงมันก็กดปุ่มนี้ครับแล้วคุณก็ฆ่าได้เลยครับเพราะว่า
แล้ว
เราจะฟันรูด้ากันไป กูไม่ได้วางโปรเทคไว้นี่หว่า โอเคสำหรับคนที่จะเข้าอะไรวะเซิร์ฟ MC Skyrim โอเค MC Skyrim ก็คนที่เข้า แล้วมี skin นักรบการ์ตูนนักรบใน Skyrim อะไรก็ได้นะครับ โอเค โอเคครับ ก็เพียงแค่ เฮ้ยมึงปิดเสียงเฮ้ยมันเข้าลำโพงเปล่าเนี่ยเข้าใหม่ โอเคครับ
ปิดแม่ง
ปิด <laughs> ก็คนที่เข้ามานะครับก็อะไรวะ ก็โหลดตัวเกม
เฮ้ยกูลบนะ
ลบเลย
เนี่ย
อะไรมึงบอกกูก่อน
ที่กูสร้างไงปราสาทอ่ะ
ไอ้วงกลมอะ
เออ
ลบไปเลยลบไปเลย
ไอ้สัตว์เหนื่อยเลย
เหนื่อยไงมึงแค่พิมพ์ควายไม่เหนื่อยเนี่ย
เหนื่อย
ตรงไหนมึงแค่พิมพ์
เฮ้ยเขากระจายแล้วสองระวังนะ
มึงเอาเลยกูจะดู ทำเหี้ยเนี่ย มึง เอา
หัดใช้อยู่
มึงทำอะไร
ว่าไม่รู้
เซิร์ฟแม่งกระตุกก็ถ้าเห็น
ต้ม อ้าว
คนที่
ไอ้สัตว์
<laughs> กระตุกถ้าเห็นคนที่ชื่อว่าเพลเยอร์กับคนที่ชื่อ
อ๋อ
FXZCV จะเห็นว่าฟัดโลด้าหรือไม่ก็พิมพ์ตัว V ครับนั่นก็ไม่ต้องสงสัยครับก็คือเล่นกันอยู่ โอเคมาต่อกันก็คือ คนที่จะเข้าเซิร์ฟนี้ได้ก็ต้องโหลดตัว
เฮ้ย ฮึบหายแล้ว
อาจจะ เฮ้ยมึงเล่นเหี้ยเนี่ยเกรียน
เอ้าไอ้สัตว์ก็กูจะลบเว้ย
เฮ้ย ถ่ายหนังมึงถ่ายหนังถ่ายหนัง
มันก็ตายเลย
กิมหลังคุณเป็นอะไรอ่ะ กิมหลัง เอา
เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
กิมหลัง
ตายแล้วสอง
กูไปละ
กูหาคำศัพท์ปัดโลด้า
กิมหลังอย่ากิมหลังอย่าทำข้ากิมหลัง ทำอะไร
แหลก
กูนี่กูอยู่ไปเวียโซ เธอแม่งแหลกจริงวะ
เออแหลกว่ะ
ตอนถ่ายแม่งแหลกก็คือคนที่จะเข้าเซิร์ฟ
มันวิ่งไปนู่นแล้วอ้าว
<laughs> คนที่จะเข้าเซิร์ฟนี่ก็คือ
ไอ้สองมึงออกไปเนี่ยฮะมึงวิ่งไปไหนแล้วล่ะ
ต้อง ไม่ได้บิงเลย ก็คือคนที่จะเข้าเซิร์ฟนี้นะครับ
เนี่ย
คนที่จะเข้าเซิร์ฟนี้ครับก็ต้องโหลด
โอ้ย
1.5.1 ไทยแล้วก็เข้าที่อะไรวะ เข้าที่เซิร์ฟเวอร์ เล่น multiplayer แล้วก็ IP ส่วนก็เข้าไปที่ add server หรือก็เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ครับแล้วมันจะมีที่อยู่เซิร์ฟเวอร์หรือว่า server address ใช่ไหม
อ่ะฮะใช่เลย
โอเค
อืมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเซิร์ฟอ่ะ
ไม่รู้ขี้เกียจ เอ้ย
อุ้ย
ไอสัตว์ เล่นข่วยอะไร เล่นเหี้ยอะไร
ไปแล้ว
เป็นเล็กเป็นเล็ก ไอ้สัตว์ประตูไม่เปิดช่วยด้วยประตูมาแล้วประตูมันล็อก เอาเอ้ย เล่นเหี้ยเลย เฮ้ย มองไม่เห็นว่ะ
เออเดี๋ยวกูช่วย
ห้องตายเบนล็อกปิดอีก ไอ้สัตว์เคมีเด็กดูเยอะ
อุ้ยมึงแหลกอ่ะเฮ้ย
คลิปนี้เด็กเยอะโอเค เอาอุ้ยอยู่ตรงนี้ควาย <laughs> เฮ้ย
พอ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 
อยากเล่นดิ คลิปนี้เด็กเยอะก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับส่วน วันอะไรวะ วันพุธใช่ป่าวะเฮ้ยวันเสาร์ดิสัตว์วันเสาร์วันเด็ก ใครที่เข้าวันเด็กเนี่ยครับ ก็เราจะแจกของขวัญ ยังไม่รู้เรื่อง skin ว่ะก็ใครที่เข้าเซิร์ฟมาครั้งแรกแล้วก็ ใส่มี skin ในพวกชุดนักรบชุด MC-skyrim อะไรอย่างงี้ครับ เข้ามาแล้วถ้าผมหรือว่าไอ้ player เนี่ยครับ ไอ้ PLAYER ครับถ้ามันเห็นนะครับมันก็จะบอกผมครับ โอเคครับ ก็ โปรโมชั่นในการให้ก็คือ คนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะ ได้รับเพชรกี่เม็ดดีวะ10 เม็ดเลย10 เม็ดพอก็จะ ไปแล้วนอนกลับบ้าน มาแล้ว แม่งค้างก็ส่วนเรื่องเมื่อกี้ครับใครที่ เราจะให้เพชร10 เม็ด
เอ้ยไอ้สอง
โอเค อะไร
โปรเทคมันอยู่ตรงไหนวะสัตว์
protect อันไหนอะ
ทุกอันอะ
ก็อยู่ตรงไหนต้องบอกมาตรงไหนมึงจะตรงไหน
เอ้าละวะ
ก็เห็นยังไงแล้ว ก็ใครที่เข้ามาใส่ skin ครับถ้าไอหานี่มันเห็นครับมันก็ แล้วจะแจก diamond 10 เม็ด โอเค
ไอ้สัตว์ มึงมาสร้างไว้นั่นพักก่อน
ส่วนใครที่เข้ามาแล้วก็เกรียนนะครับ เราจะให้ แบนฟรีตลอดชีวิตนะครับคนที่ทำผิดเซิร์ฟ3 ครั้ง แบนฟรีตลอดชีวิตไม่มี ไม่มีนะไม่มีข้าวแดงครับไม่มีอะไรแบบว่า ไม่มีเพื่อนอยู่ครับแต่เดี๋ยวเราจะส่งเพื่อนไปครับ ก็คือตัวสีเขียว ตัว สี่ขาลายเขียวดำ อาจจะส่งไปวันละตัววันละตัวนะครับ โอเคครับแล้วแต่โทษนะครับมันหนักขนาดไหน โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ 3 2 1จบคลิปครับ